จะเป็น
สวัสดีทุกคนเลยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะไปเล่นแบบผีกันนะทุกคน
อันนี้เม็ด
เข้าไปเลยค่ะ
มาอันนี้ละจ้าเออสีเล่นนะ อันพี่แบพี่น้องกะซอยเป็นกำลังใจให้คอยแน่ คอยบอกว่า
นี่ค่ะทุกคนเราเข้าไปแล้วนะทุกคน นี่แล้วก็กดเล่นไปเลยนะคะทุกคน
สิโอ้ย
แล้วก็กดข้ามไปเลยนะคะทุกคน
มา เขาเก็บพี่มอย
เฮ้ย
พี่มอย
โอเค
น้อย ไปอาจสีเล่นบ่เก่งแน่กันตาม
เรามาเล่นแบบนี้กันนะทุกคนว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน
เพราะมันเล่น เล่นหลักถูกเนาะอ่า เขาแมปมาเขาก็กดเล่นเลยอ่า เขาจะบางคนอาจจะเกิดทีเดียวกันเอ๊ะแต่บางคนอาจจะเกิดโมเมนต์
ตัวอะไรอะ
กันเนี่ยตรงโย
ว้ายเจอคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปทางไหนช่วยฉันหน่อย ทางไหนไปทางไหนไปทางไหนเร็ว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  อย่างนี้เพื่อนไม่กลัวหน่อย
มันไปทาง
ไปทางไหนเพื่อนเว้ย ไปทางไหน โอ้ไปทางไหน ฉันยิ่งกลัวอยู่
คุย
ไปทางไหน ไง เพื่อน ได้ยินไหม มันไปทางไหนฉันกลัวมากเลยนะ โอ้ไปทางนี้ เดินอย่างกับผีบ้า อุ้ยเจอเพื่อนอีกคนนึงละเพื่อนช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วยไก่ทอด เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนทั้งสองคนเลยยังไม่รู้เรื่อง ตัวซีดเหมือนกันเลย อย่างกับผีนะ ไปทางนี้เพื่อนไปทางนี้ห่วย สาย เพื่อน ไปทางไหน เพื่อน ว้าย เฮ้ยเอาเพื่อนไปทางไหนไง ตามสด เพื่อนเพื่อน อย่าให้ฉันเจอนะฉันเหยียบหัวนะ วิ วิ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  วิ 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 ฉันกลัวมากนะ อืม อืมไปทางไหน อ้าว ไปโกโก้ค่ะทุกคน ฉบับเนานะคะทุกคน จะให้เจอนะ
ไปเลย
ไป ไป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  เจอเพื่อนมาสามคน เจอเพื่อนมาสามคนแล้วนะอุ้ย เฮ้ย บ๊ายบายห้าร้อยสิบห้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย。